ตอนนี้ความคิดเห็นในคลื่น FM 100.5 เดือดมากเลยค่ะ เพราะว่าหลายๆคนเขาก็มีความคิดเห็นแตกต่างกันไป บางคนก็บอกอ่ะก็ดีสิ 20 บาทตลอดสาย คนที่ลำบากเขาก็จะได้ไม่ต้องจ่ายเยอะ
อืม
แต่อีกฝั่งหนึ่งก็บอกว่าอ้าวแต่มันเงินภาษีของเรา
อืม
เอาไปบริหาร
แล้วก็มีแตกประเด็นไปว่าภาษีเนี่ยก็จริงๆแล้วมันก็เป็นสิ่งที่รัฐต้องจัดสรรให้กับคนแต่ละกลุ่มอยู่แล้ว
อืม
รถไฟฟ้า20บาทคนบางนอกพื้นที่อาจจะไม่ได้ใช้ก็ไม่เป็นไรอะไรอย่างเงี้ยฮะอาจารย์
ใช่ใช่ ค่ะ
ให้อาจารย์เอาภาพรวมก่อนดีกว่าเพื่อที่จะได้สร้างพื้นฐานความเข้าใจในเรื่องของรถไฟฟ้า20บาทว่ามันมีข้อดียังไงหรือว่ามันมีจุดที่จะต้องสังเกตหลังจากนี้ยังไงฮะ
ค่ะ ระวังอืม ค่ะ
ครับคือพรบระบบตั๋วร่วมนะฮะ
ครับ
ไม่ใช่ออกมาเพื่อรองรับ ค่าโดยสารรถไฟฟ้า 20 บาททุกสายทุกสีนะฮะ
ครับ
ที่จริงเขาเตรียมมานานเลยฮะเตรียมเข้าครม.มาหลายยุคหลายสมัยเลยครับก็เพิ่งเข้าได้เมื่อวานเรื่องนี้ต้องเข้าสภาให้สภาพิจารณานะครับ
ครับ
คำว่าพรบตั๋วร่วมนี่ก็ใช้ได้ระดับรถสาธารณะทั่วไปไม่ใช่รถไฟฟ้าอย่างเดียว
ครับ
ค่ะ
มีระบบถนนด้วยระบบรางที่พูดไปแล้วระบบทางน้ำด้วยทั้งรถเมล์
เรืออืม
เรือเมล์ด้วยครับนะฮะทุกอย่างต้องรวมกันเป็นการทำอัตราค่าโดยสารให้บูรณาการกันใช้ตั๋วใบเดียวตรงนั้นแหละครับนะฮะ
ครับ ครับ
แต่บังเอิญรัฐบาลยุคนี้เนี่ยมาใช้ระบบ รถไฟฟ้า 20 บาทตลอดสายทุกสายทุกสีก็เป็นส่วนหนึ่งของระบบตั๋วร่วมฮะนะครับแต่ที่จริงแล้วควรจะขยายต่อว่า
อืม
รถไฟฟ้า 20 บาทแล้วไปนั่งรถเมล์จ่ายเท่าไหร่นะฮะก็ใช้ตั๋วใบเดียวไปเลยอย่างนี้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
นี่จะต่อเนื่องกันย้ำอีกทีไม่ใช่ออกมาเพื่อรองรับค่าโดยสารรถไฟฟ้า
อืม
20 บาทตลอดสายครับ
ครับเพราะว่าเราเคยได้ยินเรื่องนี้เกี่ยวกับต้องใช้ตั๋วร่วมเนี่ยมานานเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราดูโดยภาพใหญ่ๆแบบนี้เนี่ยมันก็น่าจะเป็นผลดีกับระบบโครงสร้างในเรื่องของการคมนาคมในพื้นที่
ผลดีครับ
กรุงเทพมหานครฮะ
ผลดีก็คือทำไมเวลาสมมติรถไฟฟ้านะฮะวันนี้เราใช้สายสีเขียวสายสีเขียวอัตราค่าโดยสารขั้นต้นก็17 บาท 17 บาทถึง 47 บาทจะใช้ส่วนต่อขยายก็บวก15 บาทเป็นทั้งหมด62 บาทในขณะรถไฟฟ้าสายสีน้ำเงินที่บริหารโดย BEM นั้นเริ่ม 17 บาทเช่นเดียวกัน
อืม
ไปสิ้นสุดที่ 45 บาทครับ17 บาทนั้นเป็นค่าแรกเข้าเราขึ้นไปที่ชานชาลาสถานีใดสถานีหนึ่งเราต้องจ่าย17 บาทแล้วครับ
ครับ
ก็เรียกว่าค่าแรกเข้าครับ
อืม
เวลานี้ถ้าเราใช้สายสีน้ำเงินเปลี่ยนเป็นสีเขียวเราจ่าย17 บาทที่สีน้ำเงินแล้วมาสีเขียวต้องจ่ายอีก
ใช่อีกใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้าใช้ตั๋วร่วมเนี่ยไม่ต้องจ่าย17 บาทซ้ำซ้อน2 ครั้ง2 หนครับหรือ3 ครั้งได้ใช้3 สายอย่างนี้เป็นต้นครับก็เป็นข้อดีแล้วก็พ่วงด้วยระบบขนส่งระบบโดยสารสาธารณะอื่นอีกครับรถเมล์เรือนะฮะต่างๆอีกนะครับ
อืม ครับ
ก็เป็นข้อดี
ครับแล้ว
นะครับ
มีจุดน่าสังเกตอะไรตรงไหนไหมฮะที่เกี่ยวกับตัว ไส้ในของร่างกฎหมาย
ตัวร่วมอืม
ก็เรื่องการมีกองทุนส่งเสริมระบบตั๋วร่วมครับ
ครับ
ก็ใช้กับทำอะไรส่วนหนึ่งก็เอาไปอุดหนุนประชาชนผู้โดยสารทั่วไปไม่ใช่เฉพาะผู้โดยสารรถไฟฟ้าเท่านั้นครับอุดหนุนผู้ประกอบการด้วยถ้ามีปัญหาให้กู้ยืมได้ถามว่าเงินทุนเหล่านี้มาจากไหนมาจากเอารัฐประเดิมเป็นเงินประเดิมแรกเข้ามานะครับแล้วเงินอุดหนุน จากงบประมาณรัฐบาลค่าธรรมเนียมต่างๆค่าปรับนะฮะแล้วเงินจากสัมปทานมาใส่ไว้ที่กองนี้ครับนะครับ
อืม
และรัฐบาลยุคนี้ต้องการเอาไปช่วยเป็นเงินชดเชยให้เอกชนนะครับกรณีรถไฟฟ้า20 บาทตลอดสายนะครับ เส้นทางใดที่เอกชนรับสัมปทานไปนี่เราต้องชดเชยให้เขาถูกไหมครับ
ครับ
ค่ะ
อัตราค่าโดยสารก็สูงกว่าที่จะเก็บ20 บาทแต่เรามาให้เขาลดเหลือ20 บาท เราต้องชดเชยรายได้ส่วนที่เขาขาดหายไปครับ ไม่ว่าจะเป็น BM หรือ BTS ก็ตามซึ่งรัฐประเมินว่าปีหนึ่งต้องชดเชยประมาณ 8,000 ล้านบาท นะครับเวลานี้ก็มีเงินอยู่ใช้ชั่วคราวก่อนเป็นเงินจากส่วนแบ่งรายได้อยู่ที่รฟม.ที่มีอยู่จนถึงปีหน้าประมาณสักสิงหาคมปีหน้าประมาณ 24,000 ล้าน
อืม
ก็ใช้ได้ประมาณ3 ปีฮะ
ครับ
แต่หลังจากนั้นทำไงแล้วก็บอกจะมีเอาเงินจากกองทุนส่งเสริมระบบตั๋วร่วมมาเป็นกองทุนที่หนึ่งแล้วนะครับ
อืม
ครับ
กองทุนโครงสร้างพื้นฐานอีกที่ต้องการให้คนเนี่ยมาลงทุนนะฮะเพื่อต้องการจะไปซื้อรถไฟฟ้าคืนถ้าซื้อคืนได้เนี่ยก็ไม่ต้องชดเชยให้เอกชนผู้รับสัมปทานถูกไหมครับ
ครับ
ค่ะ
แล้วก็จะมีการเก็บธรรมเนียมค่ารถติดขับรถเข้าไปในพื้นที่ย่านธุรกิจเนี่ยต้องมีเสียค่าผ่านทางเป็นต้น แต่ตอนนี้ไม่ชัดเจนว่ารัฐจะเอารายได้ที่ไหนเนี่ยมาชดเชยเอกชน
อืม
ใช
ส่วนห่นึ่งก็มาจากกองทุนส่งเสริมระบบตั๋วร่วมแต่พอไหม
อืม ครับ
นะฮะผมไม่ทราบ
อืม
นะครับ
อืมเมื่อกี้ท่านพูดถึงเรื่องของค่าธรรมเนียมเข้าเมืองตรงเนี้ยท่านขยายได้ไหมคะว่ามีความคิดเห็นยังไงกับรายจ่ายตรงเนี้ยค่ะ
อืม
ก็คือเขาจะเก็บจากคนใช้รถส่วนตัวฮะรถส่วนตัวที่ขับรถเข้าไปในพื้นที่ที่มีรถไฟฟ้าแล้วที่รัฐบาลพูดว่าอาจจะเป็นสีลมเป็นสุขุมวิทเป็นรัชดาภิเษกนะฮะ
สุขุมวิทสีลมเพชรบุรีรัชดา ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ก็เก็บเข้าไปนะฮะตรงนี้จะทำได้หรือไม่ผมไม่มั่นใจเพราะว่าในกรุงเทพนั้นเรามีตรอกซอกซอยมากมีช่องโหว่ที่คนสามารถเล็ดลอดได้เยอะฮะแล้วเรามีความพร้อมจะเก็บแล้วหรือยัง
อืม อืมอืม
เพราะว่า รอบพื้นที่เราจะเก็บนั้นต้องมีที่จอดรถ
อืม
ให้เขาจอดรถแล้วไปอาศัยยานพาหนะอื่นอาจจะอาศัยรถไฟฟ้าหรือระบบขนส่งอื่นเดินทางเข้าสู่จุดหมายปลายทางต่อไปครับและทำได้หรือไม่
อ่า อืม
นะครับตรงนี้ไม่มั่นใจแล้วเอาเงินส่วนหนึ่งเนี้ย
อืม
มาชดเชยเรื่อง20 บาทด้วยหรือเก็บไว้เพื่อไปซื้อคืนสัมปทานจากเอกชนครับ
ตรงเนี้ยค่ะเกี่ยวกับเรื่องของค่าธรรมเนียมเข้าเมืองเนี่ยจริงๆแล้วถ้ามันมีการจัดสรรซอยตรอกเล็กๆต่างๆอะไรอย่างเงี้ยคือจริงๆแล้วคุณสามารถคิดว่ามันเป็นไปได้ไหมคะมันมีพื้นที่ไหมคะเท่าที่เคยรู้จักกรุงเทพมหานครมาเป็นอย่างดีมันมีพื้นที่ที่
ผมว่าก็ยากนะฮะยากและต้องดูว่ารถประเภทไหนที่จะเก็บบ้างคนที่อาศัยอยู่ในพื้นที่เหล่านั้นแล้วจะไปเก็บเขาเลยครับเขาเดินทางเข้าออกปกติอยู่แล้วที่มีบ้านอยู่ในพื้นที่เหล่านั้นเขาก็ลำบากและรถประเภทไหนรถนักเรียนเก็บไหมรถพยาบาลเก็บไหมและต้องดูรายละเอียดพวกนี้ฮะก่อนจะดำเนินการเก็บค่าธรรมเนียมรถติดครับ
จัดสรรได้ไหม อืม อืม
อืมซึ่งในทางปฏิบัติแล้วขั้นตอนเนี่ยมันจะต้องนอกจากผลของการศึกษาต่างๆแล้วเนี่ยหลังจากนั้นเนี่ยมันจะต้องมีการทำ สำรวจความคิดเห็นอะไรไหมฮะ
ผมว่าถ้ามีได้ก็ดีนะครับว่าคนเห็นด้วยไหมนะฮะคนส่วนใหญ่จะเห็นด้วยไหมคือเก็บค่าธรรมเนียมรถติดวันหนึ่งประมาณ50
อืม
บาทที่ทางรัฐมนตรีว่าการคมนาคมพูดมานะ
ที่เริ่มต้นอา ครับ
บางคนก็บอกไม่เป็นภาระสามารถจ่ายได้บางคนก็เป็นภาระหนักสำหรับเขาต้องดูสำรวจให้ดีนะแต่และความพร้อมที่ผมพูดถึงแล้วนะฮะจะใช้เทคโนโลยีอะไรมีที่จอดรถให้เขาไหม
อืม
ต่างๆนานาเหล่านี้คุณจะอุดช่องโหว่ตรอกซอยอย่างไรนะครับเรื่อง
อืม
อืม
นี้เป็นการศึกษามานานแล้วครับนานศึกษาหลายครั้ง สุดท้ายไม่มีการนำมาใช้แต่มาถึงรัฐบาลนี้จะนำมาใช้อีกเลยศึกษาใหม่ครับ
ที่บอกว่าศึกษามานานแล้วเนี่ยเราเจอข้อดีมากกว่าข้อเสียหรือข้อเสียมากกว่าข้อดีคะคุณสามารถ
สุดท้ายไม่มีใครกล้านำมาใช้อะครับเพราะว่าดูแล้วเวลานั้น บางคนบอกว่ารถไฟฟ้ายังมีน้อยอยู่ยังมีไม่พร้อมยังมีไม่ทั่วถึงและอย่างหนึ่งนักการเมืองไม่กล้านำมาใช้เพราะถ้าใช้เนี่ยเสียคะแนนเสียงครับ
อืม ฮะ
ความนิยมทางการเมืองจะลดน้อยลงไปครับ
อืม อืมเพราะเหมือนกับว่าเป็นการสร้างภาระประมาณนั้นไหมมองแบบนั้นไหมฮะ
อ๋อ
ใช่ครับใช่ครับ
อืมครับแล้วในเชิง
นะฮะ
อืม
ก็ดูว่า
เทคนิคล่ะ
เรื่องเทคนิคไม่ยากครับเทคนิคอาจจะเป็นอ่านป้ายทะเบียนก็ได้ป้ายทะเบียนผ่านเข้าไปบริเวณนี้นะฮะเราก็เก็บได้นะครับในนี้เทคนิคไม่ยากนะฮะ
อืม ฮะ
อ๋อ
โอ้
แต่ว่าเรื่องเราต้องมีกล้องสอดส่องดูแลทุกตรอกทุกซอยนะฮะ
อืมงั้นก็แปลว่าก็จริงๆถ้าจะทำก็ได้ถ้าจัดสรรให้ดี
อืม
ทำได้แต่ต้องศึกษาให้พร้อมแล้วก็ลงมือปฏิบัติก่อนลงมือปฏิบัติต้องดูให้ดีรอบคอบ ปิดช่องโหว่ให้หมดทุกอย่างฮะ ที่รัฐบอกว่าจะทำภายในกลางปีหน้าใช่ไหมฮะ
ค่ะ กันยาค่ะที่กำหนดไว้กันยา
ทำเมื่อนำเงินมาซื้อ สัญญาสัมปทานคืนจากเอกชนแล้วต้องดูดีจำเป็นต้องซื้อไหม
คืนใช่ อืม
ถ้าเพราะบางสายรถไฟฟ้าบางสายที่เขาขาดทุนอยู่เขาแบกภาระความเสี่ยงแทนรัฐอยู่ทำไมรัฐจะต้องไปซื้อคืนล่ะครับ
อืมอืม
นะฮะถ้าเขาขาดทุนอยู่แล้วจะไปช่วยเหรอเป็นการเอื้อประโยชน์ให้เอกชนหรือไม่ต้องดูให้ดี
อืมมันก็จะมีข้อ
ครับ
อืม
นั้นด้วยซึ่งมันไม่สามารถที่จะแยกในการ ซื้อคืนสัญญาสัมปทานเป็นบางรายก็ไม่ได้ถูกไหมฮะ
ถ้ารัฐซื้อแล้วควรจะซื้อคืนทั้งหมดแล้วก็เลิกขยายสัมปทานไม่ว่ารายใดไม่ว่าจะเป็น BTS BM ต้องเลิกขยายสัมปทานนี่ BM คุณขยายสัมปทานไปให้แล้วอะฮะ
อืมอืม
ขยายไป 6-7 ปีแล้วครับขยายไปจนถึงจาก
ครับ
2572 ไปจนถึง 2592 เลยครับ
อืม
อืม
สิทธิที่เขามีเวลาระยะเวลาเก็บค่าโดยสารอยู่อย่างเงี้ย
ครับ
เขาก็คิดเป็นเงินได้ครับ
ใช่
เพราะฉะนั้นคุณต้องเลิกขยายสัมปทานไม่ว่าจะเป็นรถไฟฟ้าทางด่วนก็ตามนะถึงเวลาสิ้นสุดสัญญาสัมปทานก็ให้กลับมาเป็นของรัฐ
การ
รัฐจะเก็บค่าโดยสารเท่าไหร่ก็ได้เก็บค่าผ่านทางเท่าไหร่ก็ได้ครับ
ค่ะแล้วมันเป็นไปได้ไหมคะคุณสามารถถ้าอยากจะให้ตั๋วรถไฟฟ้ามันถูกลงโดยที่
อืม
ให้ เจ้าของโครงสร้างพื้นฐานอย่างเช่นตัวรางสถานี ให้มันเป็นเจ้าของเดียวกันกับคนที่เดินรถอะค่ะแล้วเราจะจัดสรรได้ง่ายขึ้นอะไรเงี้ยมันเป็นไปได้ไหมคะ
คนเดินรถเวลานี้นะคนเดินรถก็คือมันมีสองแบบครับอย่างรถไฟฟ้าสายสีม่วงสีแดงเนี่ยรัฐลงทุนเอง 100%
ค่ะ
นะครับแล้วก็จ้างเอกชนเดินรถ
ได้รถ
อืม
กรณีสายสีม่วงจ้างเบมเดินรถครับ
อืม ครับ
ค่ะ
เบมเขาไม่สนใจผู้โดยสารมากน้อยก็รับค่าจ้างคงที่ครับปีนี้ได้แค่นี้ปีหน้าเท่าไหร่ส่วนสีแดงนั้นจ้างบริษัทรถไฟฟ้าจำกัด
อืม
ของรถไฟฟ้ารฟฟท.เป็นบริษัทลูกของการรถไฟครับ
อืม
นะครับ
ครับ
แต่สายอื่นเนี่ย เราให้เอกชนเขาลงทุนครับ
อืม
อืม
ลงทุนทั้งงานโยธา งานโยธาส่วนใหญ่ลงทุนโดยภาครัฐครับและที่เหลือระบบรถไฟฟ้าระบบอนุสัญญาในเอกชนลงทุนครับ
อืมครับงั้นผม
ก็คือ ก็คือบรรทัดสุดท้ายก็คืออยู่ที่ผลประโยชน์ที่อาจจะ ไม่ลงตัวเหรอคะหรือยังไง
ผลประโยชน์ก็คือถ้าเราไปชดเชยให้เขาถ้าเอกชนรับสัมปทานนะฮะให้เขาลดค่าโดยสารลงมาเหลือ20 บาทถ้าเราสามารถชดเชยรายได้ส่วนที่ขาดหายไปได้เนี่ยผมว่าเขายอมลดลงมาแต่เขาจะยอมขายผมว่าถ้าเป็นผมว่าผมยอมขายนะฮะยอมขายผมไม่ต้องแบกภาระความเสี่ยงตอนนี้เจอโควิดคนน้อยผู้โดยสารน้อย ผมรับจ้างเดินรถนะฮะ
อืม
เพราะว่า
อืม
รัฐนี่จ้างเขาเดินรถเหมือนเดิมผมเลยติงว่าจะไปซื้อทำไมนะฮะซื้อต้องใช้เงินก้อนนะฮะที่รัฐพูดว่าประมาณ 200,000 ล้าน
ครับ
นะครับ
ครับอืมทีนี้มันก็ต้องย้อนกลับมาที่
นะฮะ ทำไมต้องซื้อแต่ถ้าคุณลดเหลือ20 บาทได้แล้วคุณสามารถหาเงินชดเชยให้เขาแต่ละปีได้เหมือนผ่อนส่งได้ฮะก็ทำต่อไปเลยฮะ
ครับ
ทำได้ยั่งยืนแต่ว่าพรบ ระบบตั๋วร่วมนั้นไม่ใช่เน้นเฉพาะรถไฟฟ้านะครับ
ครับ
ระบบโดยสารสาธารณะทุกระบบครับ
ท่านดรสามองว่าตัวเงินกองทุนตรงเนี้ยมันสามารถจัดสรรได้เพียงพอในการชดเชยใช่ไหมฮะ
ผมไม่ทราบครับว่าเขาจะเก็บได้ปีเท่าไหร่คือรัฐบาลต้องพูดชัดๆเวลานี้ที่ก็
อืม
มีแหล่งรายได้มา3ทางนะครับ
ครับ
ก็1กองทุนรวมโครงสร้างพื้นฐานนะครับที่รัฐว่าต้องการระดมทุนประมาณ
ฮะ
200,000 ล้านบาทระดมได้ไหม
อืม
และกองทุนส่งเสริมระบบตั๋วร่วมเป็นแหล่งที่2แหล่งที่3ก็คือ เก็บค่าธรรมเนียมรถติดเข้าย่านธุรกิจนะฮะ
อืม
ว่าจะเอาเงินจากส่วนไหนมากี่เปอร์เซ็นต์สัดส่วนเท่าไหร่ที่ไปใช้ในการชดเชยเอกชน หรือไปใช้ในการซื้อสัมปทานคืนจากเอกชนครับเรื่องนี้ยังไม่ชัดเจนครับผมอยากให้รัฐบาลโดยเฉพาะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมพูดให้ชัดเจนนะครับ
อืม
พูดชัดเจนว่าระบบตั๋วร่วมไม่ใช่มาช่วยเฉพาะรถไฟฟ้าอย่างเดียวครับ
อือฮึครับ แปลว่าเราก็ต้องไปเห็นรายละเอียดตั้งแต่ตอนเอาเข้าสมัยประชุมสภาเลยหรือเปล่า
คือรายละเอียดมันก็มีอยู่แล้วนะฮะผ่านครม.มาแล้วนะครับตรงนี้นะฮะ
อืม ครับ อืม
คือที่ผมอธิบายข้อดีก็คือไม่ต้องเสียค่าแรกเข้าซ้ำซ้อนเป็นระบบอัตราโครงสร้างเดียวกันฮะไม่ว่าเป็นรถไฟฟ้ารถเมล์หรือเรือโดยสารสาธารณะครับนะครับ
อืมโอเคอ่ะถ้าเกิดสมมุติว่าในภาพรวมก็ไม่น่ามีปัญหาอะไรหรอกเรื่องเกี่ยวกับลดภาระค่าใช้จ่ายของประชาชน
เป็นเรื่องดีครับเป็นเรื่องดีครับเห็นด้วยอย่างยิ่งและเห็นด้วยที่รัฐบาลจะทำให้ค่าโดยสารรถไฟฟ้านี่ถูกลง
ใช่ อืม
นะฮะให้ถูกลงนะฮะ
ครับแต่สิ่งที่จะต้องขยายหน่อยก็คือว่ารายละเอียดต่างๆที่จะเป็นรายได้ในการชดเชยเข้ามาว่ามันสัดส่วนแต่ละอย่างที่เอาเข้ามาเนี่ยเท่าไหร่เนาะ
ที่ชดเชย อืม
ใช่ คือผมต้องการทำให้ได้ยั่งยืนตลอดไป
อืม
ค่ะ
คือไม่จำเป็นต้องเป็น20
อืม
บาทต่อสายอาจจะลดลงมาก็ได้เช่นอาจจะเป็นตั๋วบุฟเฟ่ทั้งวันสำหรับรถไฟฟ้าฮะ
ค่ะ
50 บาทใช้ได้ทั้งวันเลยอันนี้20 บาทไปกลับก็40 บาทนะครับ
ค่ะ
ผมให้50 บาทคุณใช้กี่เที่ยวก็ได้ใช้นานเท่าไหร่ก็ได้นะฮะอย่างนั้นนะฮะ
อ๋อนี่ก็ต้องดูรายละเอียด
อืมแปล
เงิน
อีกเนาะ
ว่าตรง
ชดเชยที่เราชดเชยให้แก่เอกชนจะน้อยกว่า
อืม
คือทำอย่างไรให้มันถูกลงแล้วก็ยั่งยืนได้ครับ
อ๋อ
โอเค
แปลว่าตรงวิธีการในการปฏิบัติตอนนั้นเนี่ยมันสามารถมีการปรับเปลี่ยนได้อีกใช่ไหมฮะมากกว่าแค่คำว่ารถไฟฟ้า20บาทโดยไม่มีค่าแรกเข้าในทุกสาย อย่างตั๋วอืม
ใช่ครับสามารถปรับเปลี่ยนคุณอาจจะพ่วงระบบอื่นมาก็ได้พ่วงรถเมล์มาก็ได้ครับ
ครับ
นั่นคือประโยชน์ของพรบระบบตั๋วร่วมครับ
โอเคครับ
ผมว่าคือเมื่อวานมีการชี้แจงว่าเพื่อ ระบบพรบตั๋วร่วมเนี่ยมาช่วยให้รัฐสามารถลดค่าโดยสารได้เหลือ20 บาทตลอดสายทุกสายทุกสีไม่ใช่อย่างเดียวครับมันกว้างกว่านั้นครับ
อืม
ที่ผมเรียนให้ทราบเลยตอนต้นแล้วพรบระบบตั๋วร่วมนี้ร่างกันมานานแล้วครับก่อนที่จะมีนโยบาย20 บาทตลอดสายอีกครับ
ครับ
อ่ะโอเคในมุมค่ะ
ครับขอบคุณมากๆเลยครับ
ขอบพระคุณค่ะ
ด้วยความยินดีครับสวัสดีครับ
ค่ะ
ครับสวัสดีครับ